พารากอน ฮอลล์โฉมใหม่เนี่ยต้องการให้เป็นยังไงเหรอคะพี่โจ
เราสามารถรับงานอีเวนต์หลากหลายประเภทมากขึ้นจำนวนคนก็ได้ตั้งแต่50จนถึงหมื่น
จากประสบการณ์พี่โจรับงานใหม่เนี่ยปัญหาการจัดอีเวนต์ส่วนใหญ่แล้วมันจะมี
ค่ะ
pain point เรื่องอะไรอะ
การที่คนคนหนึ่งมาใช้เวลาในสถานที่ของเราเนี่ยนะเราจะต้อง create เวลานั้นนะให้มีคุณค่าแล้วก็เป็นที่น่าจดจำ
จะแบบสงสัยว่ากั้นห้องให้มันเป็น8ห้องแปลว่าทุกห้องจะต้องปรับสีไปพร้อมกันไหมคะ
ตลอด 18 ปีที่ผ่านมามีการจัดงานมาแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ 2,000 งานสร้างรายได้กว่า 20,000 ล้าน
Day Build EP นี้นะคะเราพาทุกคนมาบุกธุรกิจใหม่อีกแล้วไม่ซ้ำเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่หน้าพารากอนฮอลล์ชื่อที่จ๋าว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้วเราจะพามาบุกดูธุรกิจที่ทำพื้นที่จัดงานแสดงแล้วก็จัดอีเวนต์ต่างๆค่ะแต่ว่าไม่ได้มาในฐานะผู้ใช้บริการนะคะแต่จะพามาดูเบื้องหลังค่ะว่าหลังเวทีหรือว่าหลังไฟต่างๆที่ตกแต่งแบบนี้เนี่ยมีอะไรที่เรายังไม่รู้บ้างนะคะแล้วการทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยนอกจากจะมีพื้นที่กว้างๆแล้วยังต้องคิดต้องออกแบบหรือว่าต้องจัดการอะไรบ้างซึ่งวันนี้นะคะเราจะได้เจอกับพี่โจกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม Alliance Management จำกัดที่จะพาเรามาทัวร์ทุกมุมของที่นี่เลยนะทุกคนซึ่งจากว่าคลิปนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะที่เราจะได้มาดู Paragon Hall โฉมใหม่ไปพร้อมๆกันค่ะเดี๋ยวเราไปเจอพี่โจกัน พี่โจสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจ๋า
มาบุกถึงที่เลย
โอ้ยินดีค่ะ
จะบอกว่าเปิดอย่างนี้นะคะว่ายิ่งใหญ่มากเทียบกับแต่ก่อนที่เราเคยมา
ค่ะ ค่ะ
Paragon Hall มารอบนี้คือตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมคะมันเปลี่ยนโฉมไปเลยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะพารากอนฮอลล์โฉมใหม่เนี่ยมันมีทิศทางหรือว่าเราต้องการให้เป็นยังไงเหรอคะพี่โจ
ค่ะพารากอนฮอลล์รูปโฉมใหม่เนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งใน magnet สำคัญของสยามพารากอนซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะในการเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกซึ่งจะต้อนรับผู้คนทั่วโลกที่มาเยือนประเทศไทยยังไงก็ต้องมาสยามพารากอนแล้วเราก็เป็น event hall หนึ่งซึ่งสามารถดึงงานระดับโลกเนี่ยเข้ามาได้ก็ถือเป็นหนึ่งใน destination event destination ของประเทศไทยด้วย
ซึ่งความตั้งใจของโฉมใหม่ก็คืออยากให้มันหรูหรามากขึ้นเหรอคะหรือว่าต้องการให้มันเป็นยังไงแตกต่างจากของ
ต้องการให้มันทันสมัย
ทันสมัย
ค่ะเราเปิดมา 18 ปีแล้วค่ะเราก็ได้เวลาปรับโฉมทำให้ทันสมัยมากขึ้นแล้วก็การออกแบบนี่คือมีความตั้งใจที่ทำให้มันสะกดทุกสายตาคุณจ๋ารู้สึกว้าวไหมอะพอเดินเข้ามารู้สึกแบบ
รู้สึก ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือพอเราเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยแว็บแรกคือ
ค่ะ
กำแพง
กำแพงใช่ไหมคะ
ไฟต่างๆเดี๋ยวทุกคนพาไปดูด้วยกันตรงด้านนู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่โจ้คือ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเดินเข้ามาการออกแบบต่างๆ
ค่ะ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าว้าว
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งค่ะโดยที่ไฟที่ซ่อนอยู่หลังผนังเนี่ยนะคะมันสามารถปรับสีได้
ค่ะ อ๋อ
เป็นไปตามธีมงานอย่างเช่นงานของลูกค้าเนี่ยเป็นสีม่วง
ค่ะ
เราก็ปรับสีม่วงได้หรือบางงานเป็นสีรุ้งนะคะก็ทำสีรุ้งได้เลยค่ะ
ก็ทำได้เลย
ปรับได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ
ซึ่งไม่
ไม่เพียงเฉพาะแค่ข้างหน้าข้างในก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ
ได้ค่ะแล้วคือไม่ใช่เสามีแค่ฝั่งเดียวนะทุกคนคือเดินเข้ามาในบริเวณของพารากอนฮอลล์
ค่ะ
ออกแบบให้เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ตื่นตามากเลยค่ะอันนี้แค่ข้างนอก
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูข้างในต่ออีกคุยกันต่อค่ะพี่โจ้ค่ะคือความแตกต่างล่ะคะพอเราเห็นแล้วโอเคมันดูทันสมัยมากขึ้นกว่าของเก่าแล้วถ้าเราเทียบว่ามันแตกต่างกับที่อื่นมันต่างยังไงอะ
ค่ะ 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 เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงก่อนเลยกันว่า
ได้ค่ะ
พารากอนฮอลล์โฉมใหม่เนี้ยเราชูคอนเซปต์ความเป็น
อืม
extraordinary eventainment ถามว่าทำไม
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องการที่จะสร้างสรรค์ประสบการณ์ทำให้คนที่มาเยือนเรารู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เหนือความคาดหมายนะคะเราเลยเรียกตัวนี้ว่า
อืม
extraordinary eventainment เพื่อนำเสนอประสบการณ์พิเศษ เพราะเราคิดว่าเวลาของทุกคนมีค่าใช่ปะทุกคนเวลามีค่ามีเวลาเท่ากัน
อืม
การที่คนคนนึงมาใช้ชีวิตหรือใช้เวลาในสถานที่ของเราเนี่ยนะเราจะต้อง create เวลานั้นนะให้มีคุณค่าแล้วก็เป็นที่น่าจดจำ
อุ๊ยตื่นเต้นเลยว่าข้างในมันจะต้องแบบทำให้เรารู้สึกพิเศษใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพารากอนฮอลล์เนี่ยนะคะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถนำเสนอประสบการณ์ที่ครบครันและหลากหลายในสถานที่เดียวกันพี่คิดว่าจุดที่แตกต่างนะคะก็คือว่าสถานที่ของเราเนี่ยทำเลที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเพราะฉะนั้นก็คือเดินทางสะดวกแล้วก็ใช้เวลาน้อยไหนๆมาใช้เวลาตรงนี้แล้วก็อยู่ทั้งวันสามารถทำทุกอย่างครบจบในที่เดียวในเวลาสั้นไม่ต้องเสียเวลาเดินทางต่อ
ค่ะ อืม และถ้าเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆหรือว่ามีสิ่งใหม่ที่ทำให้อุ๊ยที่เนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่น
พารากอนฮอลล์โฉมใหม่ที่เราออกแบบมาใหม่เนี่ยนะคะก็มีความยืดหยุ่นสามารถปรับขนาดได้ตามความต้องการของผู้จัดงานก็คือแต่เดิมเนี่ยถ้าเกิดในห้องนี้ห้องเดียวนะคะก็อยู่ที่ 5,100 ตารางเมตรนะคะสามารถปรับได้เป็น2ห้องแต่ไอ้ด้วย2ห้องเนี่ย1ใน2เนี่ยปรับได้อีก4แบ่งย่อยได้อีก
ค่ะ แบ่งย่อยได้อีก
ก็แปลว่าเราสามารถรับงานอีเวนต์หลากหลายประเภทมากขึ้น
ค่ะ
จำนวนคนก็ได้ตั้งแต่50จนถึงหมื่นเพราะเปิดทั้งหมดเนี่ยพื้นที่เราอ่ะ
โอ้
10,000 ตารางเมตร
ค่ะ
นะคะพื้นที่โดยรวมทั้งหมด 10,000 ตารางเมตรแต่ว่าเป็นฮอลล์อยู่ที่ 5,100 ตารางเมตรนอกนั้นก็เป็นส่วน support เช่น loading facilities นะคะห้องประชุม
อือฮึ
foyer pre-function
ค่ะ
ที่เมื่อกี้เราผ่านมาในส่วนตรงนี้ห้องที่เล็กที่สุดก็อยู่500 ตารางเมตร
ค่ะ
ก็ตีคร่าวๆว่า500 คนหรือจะน้อยกว่า 500 คนก็ได้เพราะฉะนั้นก็สามารถปรับได้หลายรูปแบบ
500 คน อือฮึ ซึ่งวิธีการปรับนี่เราเห็นมีพี่เขามาตั้งไว้ให้ด้านหน้านี้เป็น่ที่กั้นเหมือนเป็น
นะคะ ใช
partition อย่างงี้ใช่ไหมคะพี่โจ้
ใช่เป็นผนัง partition ตั้งแต่เพดานจรดพื้นนะคะเป็นผนังกั้นเสียง
สูงมาก กั้นเสียงด้วยค่ะ
ทุกผนังในนี้ค่ะเป็นผนังที่กั้นเสียงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีการรบกวนกันในกรณีที่ห้องนึงเป็นงานประชุมอีกห้องนึงเป็น
อือฮึ ค่ะ
exhibition อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเสียงก็จะไม่รบกวนกันก็สามารถ
อะฮะ อา
จัดอีเวนต์ได้หลากหลายอย่างที่บอกได้พร้อมๆกันค่ะ
จัดได้พร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเราขอไปดูใกล้ๆเพราะดูจากตรงเนี้ยสิ่งที่รู้สึก
ค่ะ
ใหญ่โตมาก Partition ที่มันกั้นเสียงได้ค่ะพี่โจเมื่อกี้คือถ้าเป็น Exhibition ห้องนึงประชุมห้องนึงคือกั้นได้แต่ถ้าอย่างดังมากๆสมมติว่าเป็นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
ค่ะ อุ๊ยถ้าคอนเสิร์ตเนี่ยก็ไม่ค่อยจะกั้นกันแบบนั้นเพราะว่าคอนเสิร์ตส่วนใหญ่ก็ต้องการพื้นที่เต็ม
ค่ะ ใช้พื้นที่
บัตรจุคนในพื้นที่เต็มอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนี้ค่ะ
หมดอยู่แล้ว แต่ก็จะไปเป็นกั้นเสียงเป็นด้านข้าง
ค่ะแต่ถ้าเป็นลักษณะงานคอนเสิร์ตอะเขาจะไม่แบบไม่ใช่ห้องหนึ่งคอนเสิร์ตห้องหนึ่งประชุมไม่ทำกันอยู่แล้วมักจะเป็นถ้าเกิดจะกั้นนะคะก็จะเป็นห้องคอนเสิร์ตอีกห้องหนึ่งก็อาจจะเป็นห้องทีมงานถ้ากรณีที่ทีมงานใหญ่
<laughs> ค่ะ อ๋อแล้วอย่างเวลาที่เรารับจัดงานต่างๆเนี่ยค่ะพี่โจจากประสบการณ์ที่พี่โจรับงานมาอย่างเงี้ยปัญหาหรือว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
pain point ของการจัดอีเวนต์ต่างๆส่วนใหญ่แล้วมันจะมี pain point เรื่องอะไรคะ
ส่วนใหญ่เราจะมักจะเจอคำถามที่ว่าห้องของเราเนี่ยนะคะไม่พอดีกับขนาดที่เขาต้องการ
อืม
Paragon Hall โฉมใหม่เราก็เลยใส่ partition เพิ่มขึ้นมาเพื่อทำให้เราอะสามารถรองรับการจัดงานได้แบบหลากหลายขนาดมากขึ้นก็เป็นการลด
อือฮึ หลายสเกลมากขึ้น
pain point ของทางผู้จัดงาน
แล้วเวลาตอนที่เราเริ่มเลยค่ะออกแบบหรือว่าคิดว่าอะถ้างั้นเราจะจัดพื้นที่เป็นแบบนี้
ค่ะ อาค่ะ
เรามีไอเดียตั้งต้นมาจากอะไรอะพี่โจ
ไอเดียก็มาจากลูกค้าเพราะว่าลูกค้าก็คือ
อืม
organizer
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่มีทีมงานในการออกแบบอีเวนต์เสร็จแล้วก็มาคุยกับเราของเราเองก็จะมีทีมงานที่จะคอยดูแลรองรับความต้องการของลูกค้านะคะว่าเขาต้องการจัดห้องแบบไหน
อืม อืม
ต้องการฟังก์ชันมาดู journey ของงานเลยนะคะว่าผู้เข้าร่วมงานเนี่ยเขาเข้าทางประตูไหนมีจำนวนกี่คนจัดห้องแบบไหนงานเริ่มกี่โมงจบกี่โมงคือมี
อ๋อ
sequence ของงานคือเหล่านี้เราก็จะมีทีมงานซึ่งเป็นมืออาชีพนะคะก็
อือฮึ
มาร่วมทำงานกับลูกค้าโดยที่เราเนี่ยมีคติประจำใจของเราว่า
ค่ะ
our team is your team คือเรานำเสนอทีมของเรา
อืม
เข้าไปอยู่ในทีมงานของลูกค้าจุดประสงค์เพื่อทำให้งานของลูกค้านั้นสำเร็จเพราะความสำเร็จของงานลูกค้ามันคือความสำเร็จของฮอลล์เราด้วยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญแล้วก็จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าประทับใจ
อือฮึ อืม
แล้วก็ถึงได้อยู่กับเราแล้วก็จะเห็นได้ว่างานหลายๆงานเป็นงานที่จัดทุกๆปีเป็นประจำที่นี่
ค่ะ อา
นะคะก็คือลูกค้าเดิมเพราะว่ามีความเข้าใจกัน
กลับมาซ้ำ ค่ะซึ่งเราก็จะอยู่แบบอยู่คู่กับลูกค้าไปจนจบงานเลยใช่ไหมคะพี่โจ้
จนจบงานค่ะ
เวลามีความต้องการปรับเปลี่ยนอะไรก็คือ
ใช่
คุยกันได้ตลอด
คอยดูแลช่วยแก้ปัญหา
อ๋อ
ทั้งก่อนงานระหว่างงานแล้วก็อีเวนต์หลังงานด้วยแล้วก็พอหลังจบงานปั๊บเนี่ยเราก็จะมีsatisfaction survey นะคะแบบสำรวจความพึงพอใจให้กับลูกค้าในทุกๆรายที่มาจัดงานกับเราเพื่อที่เราจะได้เอาความคิดเห็นของเขาเนี่ยมาปรับปรุง
แล้วนอกจากกั้นได้แล้วมีห้องแบบว่าหลายแบบได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะพวกอุปกรณ์ต่างๆอย่างอื่นก็คือทาง
ค่ะ
Paragon Hall ก็คือมี support ให้หมดเลยใช่ไหมคะ
มีค่ะอย่างเช่นการจัดโต๊ะเก้าอี้นะคะเวทีและมีเป็น
ค่ะ อืม
เวทีแพลตฟอร์มให้
ก็คือแล้วก็มีทีมงาน
มีทีมงาน support อะค่ะ
เมื่อกี้ที่พี่โจ้เล่าให้จ๋าฟังด้านหน้าว่าไฟเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตรงนั้นนะจ๊ะข้างในก็มีไฟด้วยนี่ค่ะเดินเข้ามา
อา ข้างในก็มี ค่ะ ก็เห็นเลยใช่ไหมคะ
ไฟ มีเต็มเลย
ก็คือผนังของเราเนี่ยค่ะด้วยความทำใหม่ใช่ไหมคะเราก็เลยใส่สีเข้าไปในเส้นของผนังนะคะ
ค่ะ อือฮึ
เพื่อที่จะทำให้ มันสามารถปรับเปลี่ยนสีได้
ค่ะ
ตามธีมงานของลูกค้าเช่นเดียวกัน
คือถ้ากั้นห้อง
ข้างนอกเป็นยังไงข้างในเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้
แล้วถ้าข้างนอกเป็นข้างในจากกั้นห้องแบ่งกันก็คือควบคุมไฟแยกกันได้ไหมคะ
ก็ควบคุมไฟแยกกันได้ค่ะ
โอ้ ไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยธีมข้างๆเป็นสีเขียวเราสีอื่น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้จัดงานเดี๋ยวนี้สามารถสร้างสรรค์จินตนาการล้ำแค่ไหนนะคะสถานที่เราก็มีหน้าที่
เต็มที่เลย
support
อือหือ
จินตนาการนั้นให้มันเกิดมาเป็นรูปธรรม
ไม่ต้องมาแบบสนใจกันว่าอุ๊ยห้องข้างๆปรับเป็นสีนี้คือแยกกันปรับได้หมดเลยใช่ไหมคะพี่โจ
ค่ะ อันนี้ต้องคุยกับ technician
อุ๊ยบังเอิญด้วยบังเอิญพี่ technician อยู่ตรงนี้พอดีเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> พี่ technician ขาจะแบบสงสัยว่าเส้นไฟต่างๆค่ะพอเรากั้นห้องให้มันเป็น8ห้องแบบนี้แปลว่าทุกห้องจะต้องปรับสีไปพร้อมกันไหมคะแบบเหมือนกันหมดเลย
อ๋อเราออกแบบมาสามารถแยกห้องได้ loop ห้องได้ครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยครับ
อือหือ เอาก็คือห้องธีมนี้สีเขียวอีกธีมนึงสีม่วงก็ได้
ใช่ ใช่ครับผม
ข้างๆปรับได้แล้วแล้วข้างบนนะคะข้างบนก็ปรับได้เหมือนกันไหมคะ
สามารถปรับแสงได้ครับอุณหภูมิสีตั้งแต่ 2,700 ถึง 5,000 เคลวินครับผม
อ่ะก็คือสีแบบเหมือนสลัวสลัวไปจนแบบสว่างมากอย่างเงี้ยคะหรือว่า
ใช่สีตั้งแต่คล้ายๆสีแบบเป็น warm white เป็น daylight เลยครับผม
อืมอ่ะอันนี้อย่างนี้เรียกว่าเป็นสว่างนี่ถือว่าสว่างมาก
อันนี้คือสว่างประมาณ 5,000 เคลวินเป็น daylight ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วเราลอง
ต้องการเป็น dim ลงเพื่อเป็น 2,700 เคลวินนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม ครับผม
มูดก็จะเปลี่ยน
ใช่มูดก็จะเปลี่ยน
ใช่ครับ
คนในงานก็รู้สึกว่าอุ้ยมูดเปลี่ยนไปแล้วแต่งานที่เราเหมือนรองรับอย่างนี้ใช่ไหม
หรือแล้วแต่ช่วงเวลาของงาน
จริงๆแล้วลักษณะงานที่
ค่ะ
เรารองรับได้มีอะไรบ้างคะ
รองรับได้ใช่ไหมคะ มีตั้งแต่งานนิทรรศการหรือว่า exhibition
อือหือ
ระดับประเทศไทยระดับโลกการประชุมสัมมนา
ค่ะ
การทอล์กโชว์แฟชั่นโชว์แฟชั่นอีเวนต์ต่างๆ การเปิดตัวสินค้า fan meeting คอนเสิร์ต หรือแม้แต่งานปาร์ตี้งานเลี้ยง คือได้หมดทุกสิ่ง
แล้วแต่ว่าความต้องการเป็นแบบไหนขอให้บอก
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงไฟค่ะพี่โจไฟอันนี้ก็คือเพิ่งมาใหม่ตอนที่เรา renovate ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราเพิ่งจะติดตั้งไฟใหม่ทั้งหมดนี้เลยนะคะ คือระบบเนี้ยเราเรียกว่าเป็น Tunable White นะคะ เป็นระบบ Smart Lighting
อือหือ
ทั้งหมดเนี้ยเป็นอุปกรณ์ประหยัดพลังงานด้วย เป็นการช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ
อืม ค่ะพอพี่โจพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาแปลว่าจริงๆแล้วพารากอนฮอลล์เองก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Paragon Hall เองเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญมากกับเรื่องของการจัดการพลังงาน รวมถึงการให้ความสำคัญกับการจัดงานอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง Paragon Hall เองนี่ก็ถือว่าเป็น Carbon Neutral Venue แห่งแรกของประเทศไทย
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นต้นแบบก็ว่าได้ เพราะว่านอกจากเราจะช่วยการลดแล้วเนี่ยเราก็ยังชดเชยด้วยค่ะ
พี่โจค่ะแล้วลดและชดเชยมันคือยังไงนะคะ
การบริหารจัดการของเรานะคะ เราก็พยายามที่จะลดการปล่อย carbon footprint ของแต่ละงานเราพยายามที่จะลด แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแบบลดทั้งหมด 100% ทำยังไงแล้วก็ซื้อคาร์บอนเครดิตกลับมานะคะก็ถือว่าเป็นการชดเชย
100% ค่ะ
100% นอกจากนี้เนี่ยการจัดงานของลูกค้าทุกๆงานเนี่ยเราจะมีการคำนวณการใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
เพื่อที่จะมารวม carbon footprint ที่เราปล่อยออกมาเพื่อเราจะได้เอามารวมกันแล้วก็ซื้อชดเชยในแต่ละปี
ที่ปล่อยออกมา อือฮึถ้าใครที่มาจัดงานที่นี่ ก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลด
อืม
โลกร้อนด้วยค่ะ
อันนี้เราจะเห็นภาพของเรื่องไฟแล้ว แล้วอุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ
เมื่อกี้พี่โจก็เล่าให้จ๋าฟังไปแล้วว่า
ค่ะ
เนี่ยถ้าสมมติมาจัดอะไรก็คือเรามีทีมงานช่วยมีอุปกรณ์ให้มี
ค่ะ
stand ต่างๆ
ค่ะ
พี่โจขาแต่ว่าเวลาที่อย่างเราไปจัดงานบางทีจ๋าเคยไปเราก็จะต้องเป็น
ค่ะ
moderator หรือเป็นแบบทีมงาน
อา อา
ก็จะต้องมีพื้นที่ใช่ไหมคะเหมือนเมื่อกี้ที่พี่โจเล่ามี
ค่ะ
meeting room อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะมองมาถ้ามองจากตรงนี้ก็คือแบบเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ
ตอนนี้มองไม่เห็นใช่ไหมคะ ซ่อนอยู่บริเวณด้านข้างทั้งหมดรอบทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
รอบๆเนี่ยค่ะพี่โจ โอเคให้พี่โจพาไปดูสักห้องหนึ่งนะคะนี่ก็คือบริเวณที่เราสามารถเดินเชื่อมกันได้หมดเลยถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อู้ ข้างนอกจริงๆก็คือยังกว้างอยู่นะคะแต่ว่านี่มีห้องตรงนี้ที่ซ่อนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่โจด้านซ้าย
อันนี้เป็นหนึ่งในห้องเล็กๆค่ะสำหรับทีมงานหรือจะเป็นห้องแต่งตัวห้องเก็บตัวศิลปินอันนี้เป็นห้องเล็ก
อ๋อก็คือแล้วแต่ อ๋อก็คือแล้วแต่ความต้องการสมมุติว่าอยากได้ห้องนั่งพักห้อง meeting คือสามารถแจ้งแล้วก็ปรับได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ เราก็มาปรับได้ค่ะขึ้นอยู่ด้วยว่า main function ของงานอยู่ตรงไหน
อย่างนี้ก็คือห้องแบบนี้ก็คือมีสักประมาณกี่ห้องนะคะ
มีแบบนี้7ห้องค่ะ
7ห้องแล้วก็เป็น
ค่ะ
meeting room
แล้วก็มี meeting room ด้วยค่ะ
อันนั้นก็มีสัก
อีก2 ห้องค่ะ
อีก 2ห้องและอย่างพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็น
ค่ะ พื้นที่ foyer ค่ะเอาไว้ใช้ได้หลายกรณีมากเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นการลงทะเบียน
อา
หรือการจะเสิร์ฟอาหารว่างก็ได้
ก็คือแล้วแต่เลยว่าอยากจัดอะไร
แล้วแต่ลูกค้าว่าฟังก์ชันของเขาจะลงด้วยงานอะไรบ้าง
อือฮึ
แล้วก็มีพื้นที่หลายๆรูปแบบเนี่ยในการรองรับ
อืมพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าต้นทุนในการทำธุรกิจแบบนี้เยอะเหมือนกันนะพี่โจ้เพราะว่าไหนจะก่อสร้างพอถึงเวลาต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
renovate ต่างๆการคิดการออกแบบต่างๆใช้ต้นทุนหมดเลยแต่อันนี้คือต้นทุนที่เราเห็นแต่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันก็มีต้นทุนที่คนทั่วไปก็น่าจะไม่รู้ว่าเป็นต้นทุนเหมือนกันต้นทุนแฝงเนี่ยค่ะของธุรกิจแบบนี้มันคือพวกอะไรบ้างคะ
ค่ะ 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 ก็เรื่องของการดูแลรักษาอุปกรณ์เรื่องของ maintenance นะคะแล้วก็การพัฒนาทั้งด้านอุปกรณ์แล้วก็คนเราให้ความสำคัญกับคนมากนะคะเพราะว่าเรามองว่าเป็นธุรกิจให้บริการเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้
อือฮึ อา อือฮึ ค่ะ
AI ไม่ได้ต้องใช้คนเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาคนนะคะให้มีความสามารถแล้วก็มีจิตใจที่ให้บริการก็อย่าง
อืม อืม
Paragon Hall เราเองเนี่ยพนักงานเรานะคะ 80% เนี่ยได้รับรองมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพจากที่เป็นระดับโลก
ค่ะ
นะคะแล้วก็นานาชาติไม่ว่าจะเป็น CEM ก็คือ Exhibition เป็น Certified in Exhibition Management
อือฮึ
CIS Certified in Incentive Specialist ถ้า Meeting ก็จะเป็น Certified in Meeting Professional เนี่ยคือจะมีนามสกุลแบบนี้เยอะมากค่ะ
ความมีเหมือนแบบ มีห้อยท้ายจะมีห้อยท้ายกันอยู่
มีห้อยท้ายค่ะสตาฟเราก็จะมีนามสกุลห้อยท้ายเยอะเพื่อที่
อะฮะ
เวลาลูกค้าที่เป็น organizer ต่างชาติมาเจอเราเนี่ยเห็นนามสกุลอ๋อคุยกันรู้เรื่อง
ค่ะ อืม
อยู่ในธุรกิจ MICE เหมือนกัน
ธุรกิจ MICE คือ
เราเรียกธุรกิจ MICE ก็คือ Meeting Incentive Convention and Exhibition นะคะซึ่งอันึนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก
อือฮ
TCEB ด้วยก็คือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการค่ะ
อ๋อ ตรงเนี้ย Paragon Hall คือเรามีมา
ค่ะ
18 ปีแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราถามว่าจำนวนงานที่เรารับมาแบบเคย
ค่ะ
จัดงานใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสักเท่าไหร่พี่โจ
ค่ะ โอ้จะบอกว่าเรามีความภาคภูมิใจมากเลยนะคะที่เราเนี่ยเป็นสถานที่จัดงานเนี่ยตลอด 18 ปีที่ผ่านมาเรามีงานทั้งระดับโลกก็หลายงานมีการจัดงานมาแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ 2,000 งานสร้างรายได้กว่า 20,000 ล้าน ซึ่งเราก็มีความภาคภูมิใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศด้วยนะคะ ในการที่จะเป็นจุดหมายปลายทางให้คนนึกถึงเราอยากจะจัดงานก็มาที่เราหมายถึง
คนนึกถึง ที่เดียวแล้วจบ
มาที่เรามาแล้วจบค่ะแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถมีศักยภาพในการแข่งขัน
ค่ะ
ด้านการจัดงาน ต่างๆแล้วก็ดึงงานนี้เข้ามาในประเทศไทยก็สร้างเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยให้มีชื่อเสียงมากขึ้นแล้วก็ดีขึ้น
และถ้าในภาพอนาคตเพราะตอนนี้เรา renovate แล้วมันดูทันสมัยมากขึ้นหรูหรามากขึ้นแบบที่พี่โจบอกแหละเรามองว่าภาพอนาคตของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Paragon Hall เองค่ะเรา plan ให้มันหรือเรามองเห็นเป็นภาพไหนเหรอพี่โจ
เรามองว่าเราอยากจะร่วม co-create งานนะคะกับทางพันธมิตรทั้งหลายเนี่ยเพื่อที่จะดึงดูดงานที่เป็นงานระดับโลกเนี่ยเข้ามาเพื่อจะทำให้ Paragon Hall เองเนี่ยเป็น extraordinary eventainment ซึ่งสร้างประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายให้กับผู้คนที่เข้ามาชมงานของเราเนี่ยอย่างไม่สิ้นสุด
แต่ว่าวันนี้เราเรียกว่าครบจบพี่โจค่ะคืออย่างแรกเลยคือจ๋าเปิดคลิปไปแล้วว่ามาดูคลิปนี้ด้วยกันอะตื่นตาตื่นใจแน่นอนยังไม่มีใครได้เห็นเอาจ๋ายังไม่เห็นแล้วกันคือจ๋าว่าทุกคนมาเห็น
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ฮอลล์ที่พารากอนฮอลล์ที่ renovate ใหม่ปรับปรุงใหม่แบบหรูหรามากขึ้นเทคโนโลยีต่างๆนะรวมไปถึงได้เข้าใจธุรกิจมากขึ้นพี่โจคืออย่างใครเห็นอาจจะคิดว่ามีแค่พื้นที่ก็จบหรือเปล่าเฮ้ยไม่นะมันผ่านการคิดการออกแบบต่างๆมาขอบคุณพี่โจมากๆเลยค่ะพาจ๋าดูเดินทั่วแล้วก็เล่าธุรกิจให้จ๋าฟังนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณคุณจ๋าเช่นเดียวกันขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครอยากรู้เรื่องธุรกิจแบบไหนอีกหรือว่าอยากให้เราพาไปดูเบื้องหลังธุรกิจไหนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทุกช่องทางของลงทุนแมนไว้นะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย